รักไม่ใช่ดวงดาว
โอ๊ยจะทนไม่ไหว
อ้าวคุณป้าทำไมทำแบบนี้ล่ะครับ
ถ้าพวกแกอยากร้องเพลงไปร้องที่อื่นนะร้องตรงนี้มันหนวกหูน่ารำคาญ
พวกเราสองคนพี่น้องแค่มาร้องเพลงหาทุนการศึกษานะคะคุณป้า
ป้าสีใจเย็นๆอย่าไปแกล้งเด็กแบบนี้
น้องตาอยู่เฉยๆกับข้าต่อไป คุณไม่ต้องให้มิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้
น้องๆเขาก็ร้องเพลงเพราะฟังเพลินดีนะคะ
แต่ฉันไม่ชอบไปไกลๆนู่นไป
พวกผมก็แค่อยากมีรายได้แบ่งเบาภาระพ่อแม่ครับ
พวกเราเอาความสามารถมาแลกเงินนะคะคุณป้า
ป้าสีพูดทำร้ายใจน้องก็แบบนี้น้องเขาก็เสียใจแย่สิคะ
เออฉันก็พูดให้พวกมันได้ยินนั่นแหละจะได้ย้ายไปสักทีอยู่ตรงนี้หนวกหูมากน่ารำคาญร้องเพลงบ้าบออะไรก็ไม่รู้ฉันบอกให้ย้ายไปที่อื่นไงพูดไม่รู้เรื่องหรอว่าอยากรู้เรื่องกับฉัน
เฮ้ยมันมากเกินไปหรือเปล่าครับคุณป้า
พี่แชมป์พี่แชมป์ใจเย็นๆเราย้ายไปกันเถอะอย่ามีปัญหากับคุณป้าเลย
อ่ะก็ได้ก็ได้
แถวนี้แล้วกันพี่แชมป์
แถวนี้มันเงียบมากเลยนะไม่ค่อยมีใครเดินผ่านเลยจะมีใครมาบริจาคให้เราหรือเปล่าก็ไม่รู้
ลองดูก่อนพี่แชมป์ก็เราไปลองที่ตลาดไม่ได้นี่คะน้องอลินไม่อยากมีปัญหากับคุณป้า
อืมโอเคโอเค
ไม่มีเด็กสองคนน่ะโล่งหูดีจังเลย
ป้าสีก็นะ แต่ไปห้องน้ำแป๊บนึงฝากร้านด้วยนะคะ
โอ้ยลูกค้าหายไปไหนกันหมดเนี่ยไม่มีคนเลย ช่วยด้วยช่วยด้วยขโมยขโมยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยขโมยขโมยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยขโมยขโมยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยขโมยขโมยค่ะ ช่วยด้วยขโมยหยุดนะไอ้พวกโจรคิดแล้วเชียวว่าพวกแกต้องเป็นมิจฉาชีพ
เปล่านะคะคุณป้า
พวกเราไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ
เนี่ยพวกแกสองคนน่ะที่ฉันไล่พวกแกออกมาร้องเพลงที่ท้ายตลาดเนี่ยถึงได้ทำกับฉันแบบนี้
คุณป้าเข้าใจผิดใหญ่แล้วนะคะ
นี่พวกผมช่วยคุณป้านะครับ
ช่วยอะไรฉันหลักฐานฉันคามืออยู่เนี่ยฉันจะโทรแจ้งตำรวจมาจับพวกแกเข้าคุกหัวโตแน่เอากระเป๋าที่คืนมาฉันจะโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้
ป้าสีเดี๋ยวป้าสีดูนี่นะคะ น้องๆเขาอะไม่ใช่โจรนะคะ
ผมก็บอกคุณป้าแล้วว่าพวกเราไม่ได้เป็นโจรไม่ได้ขโมยมา
คุณป้าก็ไม่ยอมเชื่อพวกเราเลยค่ะ
ป้าเข้าใจผิดหนูสองคนไปเลยเนี่ย
ป้าขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณป้า
พวกผมยินดีช่วยครับ
เนี่ยแหละนะป้าสีการมีน้ำใจให้กัน